อันนี้ไม่รู้เขาตั้งหม้อทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูตรงนี้นะคะ อ้าว ต้มน้ำอะไรเนี่ย ต้มน้ำอะไรเนี่ย อันนี้คือยายทองนาค อันนี้พ่อใหญ่สมัยกับลูกชาย อันนี้หลานสาวคุณทองนาคนะคะ สตาร์ทรถเฮ็ดหยังจ้า สิมึงให้มึงรถใหม่บ่หรือจังใด
ล้างเอาใหม่
ล้างใหม่แล้วมาอวด จะแม่นแล้วค่ะ กลับบ้านอยู่บ่สงกรานต์ ข้อยบ่ได้อยู่ เอากะยายปกคอสมปอง ยายละถามหาอยู่
ทำนองน่ะ กลับอยู่
ทำนองบ่ต้องถาม เดี๋ยวเราทำนองสมานอยู่มาแลงนี่
บ่กลับ
ทำนองจะมาหาอยู่เย็นนี้ถามมันดิ อันนี้ครอบครัวตัวกลมนะคะ ดิฉันก็มาอยู่กับครอบครัวตัวกลมนะคะ อันนี้พ่อใหญ่สมัยกับลูกค่ะ แล้วก็หลานสาวนะคะ อันนี้หลานสาวน้องแป้งนะคะ มาทำกับข้าวกินค่ะ เลิศๆ เลย